นาทีลงทุน สนับสนุนโดย ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เราพัฒนาตลาดทุนเพื่อทุกคน
Extra Safe มั่นใจคุณภาพและมาตรฐานที่ พี ที ที Station ทั่วประเทศ
สามสิบสาม ปี เอ็กโก กรุ๊ป เราไม่หยุดนิ่งที่จะร่วมสร้างพลังงานเพื่อชีวิต
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการนาทีลงทุน Investment Minutes นะคะ ในวันพุธที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับคุณคณิษฐาอมรเมธวรินทร์และดิฉันสุตาสุธีพิเชษพันธ์ค่ะ
ค่ะ นอกจากเป็นวันที่เริ่มต้นเดือนใหม่แล้วยังเป็นวันแรกของไตรมาสสี่อีกด้วยนะคะ ก็ขอให้เป็นไตรมาสที่สดใสของการลงทุนนะคะ แต่ว่าเมื่อวานนี้ค่ะ หุ้นไทยร่วงลงไปเกือบ สิบสี่ จุด ทองก็ผันผวนหนักนะคะ เข้านิวไฮทะลุ หกหมื่น ไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ เช้านี้เดี๋ยวเช็คราคากันหน่อย
ค่ะ
เพราะว่าทองไทย
ค่ะ
นิวไฮทองโลกก็เช่นเดียวกันนะคะ ราคาเนี่ยพุ่งต่อเนื่องนะคะ โคเม็กซ์เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ขณะเดียวกันที่ทั่วโลกวันนี้เนี่ยจับตาเรื่องของว่าสหรัฐจะมีความเสี่ยงการชัตดาวน์ไหมหน่วยงานรัฐเนี่ยนะคะ
ค่ะ
วันนี้ช่วงเที่ยงๆน่าจะทราบผลกันนะคะ วันนี้เชิญชวนคุณผู้ชมติดตามรายการกับเราพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ค่ะ ผ่านทาง Facebook Live ของสำนักข่าวไทยนะคะ นอกจากนี้ค่ะติดตามข้อมูลบทวิเคราะห์ ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับการลงทุนได้ผ่านทาง เซ็ตเทรด คอม รวมทั้ง Settrade Club อีกด้วยนะคะ อย่างที่เราคุยกันตั้งแต่แรกเลยว่าเมื่อวานนี้ถ้าดูหุ้นไทยเนี่ยปรับตัวลงไปเกือบเกือบสิบสี่ จุดเลยนะคะ ตลอดทั้งเดือนกันยายนดูกันหน่อยว่าต่างชาติขายหุ้นไทยไปแล้วเกือบ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท เมื่อวานนี้ค่ะที่มีผลหนักกับตลาดบ้านเราก็คือแรงขายทำกำไรหุ้นใหญ่อย่างเดลต้าแล้วก็มีแรงกดดันจากฟิตช์ด้วยค่ะที่ปรับลดแนวโน้มอันดับเครดิตปตทนะคะแล้วก็ปตทสผและกลุ่มธนาคารทางคุณกิตพลไพรไพศาลกิจผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บล ยู โอ บี เคเฮียนประเทศไทย มองว่าการปรับลดเครดิตครั้งนี้ไม่ใช่ว่าบริษัทจดทะเบียนแย่นะคะ แต่ว่าเป็นการปรับลดไปตามเครดิตประเทศที่มีแนวโน้มลดลง แต่เนื่องจากบริษัทไม่สามารถมีเครดิตเหนือประเทศได้ค่ะ ก็เลยมีการ ปรับลดนะคะ ไม่ใช่เพราะว่ากิจการไม่ดีดูแล้วก็ไม่ได้น่ากังวลอะไรค่ะซึ่งเครดิตของประเทศที่ลดลงเมื่อวานนี้ทางคุณเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคลังได้ชี้แจงนโยบายต่อรัฐสภา โดยเดินหน้า Quick Big Win ห้า เสาหลักค่ะ แก้หนี้ประเทศ แก้คอขวดลงทุน ปลดล็อกอุปสรรคด้วย Fast Pass เร่งรัดการอนุมัติโครงการลงทุนที่ได้รับอนุมัติจาก บี โอ ไอ ไปแล้วในปี หกหก และ หกเจ็ด แต่ยังไม่ได้เริ่มลงทุนจริง มูลค่าสูงถึง สี่แสนเจ็ดหมื่น ล้านบาทแล้วก็มีการใช้บสย.เข้ามาค้ำประกันสินเชื่อ Supply Chain Financing เร่งรัดการคืนภาษีของกรมสรรพากรทันที หนึ่งแสนหกหมื่น ล้านบาท เพื่ออัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบและ เอส เอ็ม อี อย่างรวดเร็ว แล้วก็มีการเดินหน้าโครงการนะคะคนละครึ่ง plus ค่ะเพื่อดึงเม็ดเงินเหล่านี้เข้าสู่ระบบเศรษฐกิจภายใน สี่ เดือน โดยไม่ต้องใช้เงินใหม่ พร้อมผลักดันนะคะเครื่องยนต์เศรษฐกิจไทยไม่ให้ลงเหวไปมากกว่านี้ แล้วก็คาดหวัง จี ดี พี ไตรมาส สี่ จะโตกว่า ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ หนี้ครัวเรือนต่ำกว่า แปดสิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตั้งเป้าว่าจะดึงเครดิตไทยให้ดีขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะด้านคุณอรรถพลฤกษ์พิบูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานก็บอกว่าจะร่วมเดินหน้า Quick Big Win ค่ะพลังงานทดแทนโซล่าภาคประชาชนโซล่าฟาร์มชุมชน หนึ่งพันห้าร้อย เมกะวัตต์ Direct พี พี เอ สองพัน เมกะวัตต์รวมไปถึงผลักดัน ซี ซี เอส ที่มีศักยภาพการเก็บกักมากกว่า เจ็ดพัน ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์นะคะลงทุนเป็นแสนล้านบาทเลยทีเดียวใช้เวลาเป็น สิบ ปีค่ะเมื่อวานนี้นะคะยังมีสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนในตลาดทุนและจะนำไปสู่การชี้แจงโดยกลต.ต่อไปหรือไม่ก็ต้องจับตาดูกันนะคะโดยฝ่ายค้านจากพรรคประชาชนค่ะคุณรังสิมันต์โรมและคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรมีการเปิดข้อมูลที่ชี้ว่ามีความเชื่อมโยงระหว่างนักการเมืองในรัฐบาลทั้งในอดีตและปัจจุบันกับที่ปรึกษาของฮุนเซนแห่งกัมพูชาค่ะระบุด้วยว่าชาวต่างชาติคนนี้นะคะมีส่วนพัวพันกับการฟอกเงินและเครือข่ายสแกมเมอร์นำไปสู่การลงทุนในไทยในบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ระบุอีกด้วยนะคะว่าเงินสกปรกก้อนโตจะเป็นกำแพงกีดกันเม็ดเงินสุจริตที่เข้ามาลงทุนในประเทศไทยและเราจะสูญเสียโอกาสดึงดูดการลงทุนสมัยใหม่ค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้นะคะหลังที่มีการชี้แจงนโยบายต่อรัฐสภาเสร็จสิ้นแล้วก็มีการประชุมคณะรัฐมนตรีต่อทันทีเลยนะคะโดยครม.เองค่ะก็ได้สั่งการให้ปภ.ช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบภัยโดยเฉพาะในเขตพื้นที่น้ำท่วมหลายพื้นที่ในขณะนี้ค่ะให้เร่งช่วยเหลือชาวบ้านสั่งให้ทบทวนหลักเกณฑ์เงื่อนไขเยียวยาประชาชนรวมไปถึงกลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาเห็นชอบให้เพิ่มวงเงินบัตรสวัสดิการสองเดือนค่ะพฤศจิกายนและธันวาคมนี้นะคะจำนวน แปดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือนรวม หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทต่อคนเมื่อรวมกับเงินเดิม สองร้อย บาทต่อเดือนนะคะก็จะเป็นคนละ สองพัน บาทต่อเดือนค่ะใกล้เคียงกับที่ประชาชนทั่วไปจะได้รับจากคนละครึ่งนะคะเพื่อดูแลค่าครองชีพให้กลุ่มเปราะบาง สิบสามจุดสี่ ล้านคนเป็นเงิน สองหมื่นสองพัน ล้านบาทค่ะ ด้านคุณสิริพงษ์อังสกุลเกียรติโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงนะคะว่าครม.ขยายเวลาโครงการรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงและสายสีม่วง ยี่สิบ บาทตลอดสายที่จะครบกำหนดภายใน สามสิบ กันยายนนี้นะคะ เพื่อให้สิ้นสุดใน สามสิบ พฤศจิกายนค่ะสำหรับมาตรการคนละครึ่งกระทรวงการคลังเตรียมที่จะเสนอครม.ในสัปดาห์หน้าเพื่อจัดสรรงบให้กับทั้งสองกลุ่มค่ะคือกลุ่มผู้ที่อยู่ในระบบภาษี สิบเอ็ด ล้านคนได้สิทธิ์ หกสิบ สี่สิบ นะคะรับเงินสมทบ สองพันสี่ร้อย บาทประชาชนเติมเงินเข้าแอปเป่าตัง สองพัน บาทใช้จ่ายไม่เกิน สองร้อย บาทต่อวันค่ะส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นผู้ที่อยู่นอกระบบภาษีจำนวน เก้า ล้านคนได้รับเงินสมทบ สองพัน บาทเติมเข้าแอปเป่าตัง สองพัน บาทเลยนะคะ ส่วนช่วงนี้ไปติดตามความเคลื่อนไหวตลาดหุ้นทั่วโลกใน Market Update กันค่ะ
ติดตามตลาดหุ้นสหรัฐกันนะคะที่ยังคงปรับตัวขึ้นต่อแม้ว่าจะยังรอลุ้นว่าเรื่องของการชัตดาวน์จะเกิดขึ้นไหมในช่วงกลางวันวันนี้ของเวลาในบ้านเรานะคะไปดูดาวโจนส์ค่ะที่บวกมาได้ แปดสิบเอ็ดจุดแปดสอง จุดค่ะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย บวก ยี่สิบเจ็ดจุดสองห้า จุดและ NASDAQ บวกมาได้ หกสิบแปดจุดแปดหก จุดนะคะสำหรับตลาดดาวโจนส์ที่บวกต่อเนื่องนะคะทำให้ปรับตัวขึ้นทั้งในรายเดือนแล้วก็ไตรมาสตลอดเดือนกันยายนค่ะดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวขึ้น สามจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ เป็นการปรับตัวขึ้นในเดือนกันยายนที่แข็งแกร่งที่สุดนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ส่วน NASDAQ ปรับขึ้น ห้าจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ดาวโจนส์บวกไป หนึ่งจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นการปรับตัวขึ้นในเดือนกันยายนแข็งแกร่งที่สุดนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะแต่ว่าตลาดยังคงกังวลปัญหาหน่วยงานของรัฐบาลกลางสหรัฐจะถูกปิดทำการหรือว่าชัตดาวน์เนื่องจากปัญหาพรรครีพับลิกันและพรรคเดโมแครตยังมีความขัดแย้งเรื่องการจัดสรรงบประมาณชั่วคราวจะเริ่มเข้าสู่ภาวะชัตดาวน์ตรงกับเวลาในบ้านเราประมาณ สิบเอ็ด โมงนะคะนับเป็นการปิดหน่วยงานรัฐบาลครั้งแรกในรอบเกือบ เจ็ด ปีซึ่งอาจทำให้การรายงานข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญมีความล่าช้าและส่งผลให้แนวโน้มนโยบายอัตราดอกเบี้ยของเฟดเผชิญกับความไม่แน่นอนด้วยค่ะแล้วก็มีปัจจัยทรัมป์ที่เคยประกาศนโยบาย Most Favored Nation เพื่อลดราคายาในสหรัฐลง สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ชาวอเมริกันจ่ายเงินซื้อยาถูกลงด้วยนะคะ ดูตลาดหุ้นยุโรปค่ะที่ปรับบวกได้เล็กน้อยนะคะไม่ว่าจะเป็นฟุตซี่ร้อยบวก ห้าสิบจุดห้าเก้า จุด ดัคเยอรมนีบวก หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดหกหก จุดและ ซี เอ ซี สี่สิบ ฝรั่งเศสบวกไป สิบห้าจุดศูนย์เจ็ด จุดนะคะตลาดหุ้นฝั่งยุโรปที่เพิ่มขึ้นเล็กน้อยค่ะเป็นหุ้นในกลุ่มพลังงานที่ยังมีแรงกดดันตลาดอยู่นักลงทุนกังวลความเสี่ยงเรื่องของการปิดหน่วยงานรัฐบาลสหรัฐนะคะนี่เป็นปัจจัยหลักที่กระทบกับบรรยากาศการลงทุนด้วยหุ้นเกือบทุกกลุ่มอุตสาหกรรมปรับตัวขึ้นโดยกลุ่มสื่อบวก หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ค้าปลีกเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนกลุ่มอุตสาหกรรมและเฮลท์แคร์ค่ะหนุนดัชนีสต็อกหกร้อยมากที่สุดนะคะโดยเศรษฐกิจอังกฤษเติบโต ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสสอง ขณะที่เงินเฟ้อเบื้องต้นของฝรั่งเศสในเดือนกันยายนอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เงินเฟ้อในสี่รัฐหลักของเยอรมนีก็ปรับขึ้นตามคาดการณ์อีกด้วยค่ะ ไปดูกันต่อกับน้ำมันตลาดโลกนะคะ กังวลว่าอุปทานจะล้นตลาดนะคะทำให้ล่าสุดราคาปรับลงค่ะ ดับเบิลยู ที ไอ ลงไป หนึ่งเหรียญแปดเซนต์นะคะ เบรนท์ลงไป เก้าสิบห้า เซนต์ค่ะสำหรับเวสต์เท็กซัสที่ปิดลบนะคะ ราคาน้ำมันเนี่ยถูกกดดันจากความวิตกเกี่ยวกับภาวะน้ำมันล้นตลาด หลังมีข่าวว่ากลุ่ม โอเปก และ โอเปก พลัส มีแผนเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันอีกค่ะ ในเดือนพฤศจิกายน สองแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน ถึง สี่แสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาร์เรลต่อวัน รวมทั้งการที่ภูมิภาคเคอร์ดิสถานของอิรัก กลับมาส่งออกน้ำมันผ่านทางตุรกีอีกครั้ง ประมาณ สองแสนสามหมื่น บาร์เรลต่อวันด้วยค่ะจากเคอร์ดิสถานที่เป็นเขตปกครองตนเองทางตอนเหนือของอิรัก หลังถูกระงับการส่งออกตั้งแต่มีนาคมปี หกหก ค่ะ ดูราคาอ้างอิงยางพารา เอฟ โอ บี กันนะคะ ลงไป ห้าสิบสอง สตางค์นะคะ หรือว่า ศูนย์จุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ราคาอยู่ที่ หกสิบหก บาท สิบสอง สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ขณะที่เราไปดูราคาทองกันหน่อยนะคะ ทองโลกก็ขยับขึ้นต่อนะคะ บวกต่ออีก สิบแปด ดอลลาร์ค่ะ โคเม็กซ์อยู่ที่ สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบสามจุดสอง ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นะคะ สำหรับสัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กค่ะ ยังคงบวกต่อเนื่องค่ะ แล้วก็ปิดระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ ตลาดกังวลความเสี่ยงหน่วยงานของรัฐจะถูกชัตดาวน์ก็เลยเป็นแรงหนุนให้ซื้อทองคำ และคาดการณ์ว่าเฟดจะเดินหน้าลดดอกเบี้ยต่อด้วยนะคะ เช่นเดียวกันค่ะกับบ้านเรานะคะ เมื่อวานนี้ก็ทำราคาค่อนข้างเรียกว่าสวิงเลยนะคะ ทั้งวันเนี่ยปรับถึง สามสิบสอง ครั้งค่ะ ขึ้นนิวไฮครั้งที่ สิบเนี่ยรวมแล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ ไปแตะ ห้าหมื่นเก้าพันสามร้อย บาท แต่ว่าช่วงบ่ายก็ปรับลงมานะคะ จนถึงครั้งที่ครั้งที่ ยี่สิบห้า แล้วก็ปิดที่ ห้าหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท แต่ว่าเช้านี้เปิดมาปุ๊บค่ะ ครั้งที่ หนึ่ง ราคาบวกแรงเลยนะคะ หนึ่งพัน บาท ทองคำแท่งขายออก ห้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาท และทองรูปพรรณค่ะ หกหมื่นสองร้อย บาทนะคะ เรียกว่าทำนิวไฮกันอีกครั้งด้วยนะคะ ไปดูราคาค่าเงินบาทเช้านี้กันหน่อยนะคะ เปิดมาค่ะ สามสิบสองบาทสี่สิบเจ็ด สตางค์อ่อนค่าเล็กน้อยนะคะ ตลาดติดตามรายงานข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐค่ะ แล้วก็ประเด็นความเสี่ยงที่จะเผชิญภาวะ government shutdown ด้วยค่ะ กรุงไทยคาดการกรอบเงินบาทไว้นะคะ ช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่ที่ สามสิบสองบาทสามสิบห้า สตางค์ถึง สามสิบสองบาทหกสิบห้า สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐค่ะ ติดตามตลาดเอเชียเช้านี้นะคะ เริ่มดูจากนิเคอิกันก่อนเลยค่ะ ลงไป หนึ่งจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด จุดนะคะ นิเคอิอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยสิบเอ็ดจุดสองหก จุดค่ะ รอดูฝั่งของสหรัฐนั่นเองนะคะ ว่า government shutdown เนี่ยจะเป็นอย่างไรสำหรับช่วงกลางวันวันนี้ตามเวลาในบ้านเราเดี๋ยวติดตามกัน แต่ว่าตลาดอื่นๆในเอเชีย วันนี้เซี่ยงไฮ้กับฮั่งเส็งนะคะ จีนหยุดทำการนะคะ เริ่มวันหยุดยาวนะคะ วันชาติจีนแล้วด้วยค่ะ ก็จะของเซี่ยงไฮ้เองจะกลับมาเปิดทำการอีกครั้งหลังวันที่ แปด ตุลาคมนะคะ ตลาดอื่นๆก็มีการปรับตัวบวกได้อย่าง Straits Times หรือว่า Kospi นะคะ เดี๋ยววันนี้ดูว่าโมเมนตัมนี้ค่ะ บ้านเราจะตอบรับอย่างไรกันบ้างนะคะ เราไปดูเปรียบเทียบปัจจัยบวกปัจจัยลบกันค่ะ ให้น้ำหนักยังไงนะคะ ปัจจัยบวกค่ะ ดาวโจนส์ปิดบวกจับตาสหรัฐนะคะ เรื่องของ government shutdown รัฐมนตรีคลังค่ะ พูดถึงนโยบายหลักเลยนะคะ Quick Big Win ว่าจะดันเศรษฐกิจไตรมาสสี่ให้โตสูงกว่า ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ แบงก์ชาติคาดการณ์ว่าโครงการคนละครึ่ง plus จะดัน จี ดี พี โตเพิ่ม ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ และตัวเลขนักท่องเที่ยวจีนตลาดระยะไกลฟื้นตัวนะคะ รับกับการเข้าสู่ไฮซีซั่นค่ะ แต่ว่าปัจจัยลบที่ยังคงกดดันอยู่ค่ะ การจัดเก็บรายได้รัฐ สิบเอ็ด เดือนของปีงบประมาณนี้นะคะ ต่ำเป้า หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ภาษีรถยนต์ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ฉุดด้วยนะคะ เศรษฐกิจไทยเดือนสิงหาคมชะลอตัวจากเดือนก่อน การส่งออกไปสหรัฐหดตัว และดัชนี เดือนสิงหาคมนะคะ ก็มีการหดตัวลงไปนะคะ สี่จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เนื่องจากบาทแข็งนะคะ แล้วก็การท่องเที่ยวก่อนหน้านี้ก็ค่อยๆมีจังหวะที่ชะลอตัวด้วยค่ะ เรามาดูเซ็ตเมื่อวานนี้บ้านเรานะคะ ลงไป สิบสามจุดเก้าศูนย์ จุดนะคะ มูลค่าการซื้อขาย สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท เซ็ตปิดที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดหนึ่งเจ็ด จุดค่ะ สำหรับรายกลุ่มนะคะ ทางกองทุนค่ะ ได้มีการซื้อสุทธินะคะ โบรกเกอร์ขายสุทธิ ต่างชาติยังคงขายสุทธิ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ล้านนะคะ ขณะที่รายย่อยนะคะ ซื้อสุทธิ สามพันหกร้อย กว่าล้านค่ะ โปรแกรม trading เมื่อวานนี้นะคะ เป็นการขายสุทธิ สามพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ ล้าน และห้าอันดับมูลค่าการซื้อขายสูงสุดนะคะ ยังคงเป็นตัวใหญ่ๆที่กดดันตลาดอย่างเดลต้านะคะ ลงไป สาม บาท เทอร์โบค่ะ บวกมา สามสิบเก้า สตางค์นะคะ เค ที บี ลงไป สี่สิบห้า สตางค์ ปตท.ค่ะ ลงไป ห้าสิบ สตางค์ แล้วก็เป็น Advance ที่ลงไป สอง บาท นี่คือภาพของตลาดเมื่อวานนี้ค่ะ
เริ่มต้นเดือนใหม่วันนี้นะคะ มี DR ใหม่เข้าตลาดค่ะ โดยตลาดหลักทรัพย์ได้รับจดทะเบียน DR สิบ หลักทรัพย์ใหม่นะคะ ที่อ้างอิงหุ้นชั้นนำในตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ และนิวยอร์กของสหรัฐอเมริกาค่ะ ออกโดยบริษัทหลักทรัพย์พายที่เริ่มซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ไทยวันนี้ค่ะโดยมีนะคะตามหน้าจอเลยนะคะ สิบ DR ค่ะ เช่น เอ เอ พี แอล ศูนย์สาม ที่อ้างอิงหุ้น Apple ค่ะ เอ ดี บี อี ศูนย์สาม อ้างอิง Adobe นะคะ บี เค เอ็น จี ศูนย์สาม อ้างอิงหุ้น Booking Holding ซึ่งเป็นผู้นำด้านบริการจองออนไลน์ในธุรกิจท่องเที่ยวค่ะ จี โอ โอ จี แอล ค่ะ อ้างอิงหุ้น Alphabet นะคะ Nvidia ก็อ้างอิงจาก Nvidia นะคะ ยังมี พี แอล ที อาร์ ศูนย์สาม ที่เป็นหุ้นเทคค่ะ รวมไปถึง ที เอส แอล เอ ศูนย์สาม อ้างอิงหุ้น Tesla ยังมี บี เอ ซี ศูนย์สาม ที่อ้างอิงหุ้น Bank of America เจ เอ็น เจ ศูนย์สาม ค่ะ อ้างอิง Johnson and Johnson รวมไปถึง โอ เอ็น โอ เอ็น ศูนย์สาม อ้างอิง On Holding เอ จี นะคะ ซึ่งเป็นบริษัทกีฬาชั้นนำจากสวิตเซอร์แลนด์ที่กำลังได้รับความนิยมทั่วโลก ด้วยดีไซน์และเทคโนโลยีการรองรับแรงกระแทกที่เป็นเอกลักษณ์ค่ะ
วิเคราะห์ทิศทางตลาดวันนี้ด้วยกันนะคะ พูดคุยกับคุณวิจิตร อารยพิศิษฐ นักกลยุทธ์การลงทุนบล.ลิเบอเรเตอร์นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะคุณค่ะคุณวิจิตรคะต้องบอกว่าตอนนี้นโยบายหลักที่ถูกจับตาก็คือ Big Quick Win นะคะมองว่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ฟื้นการบริโภคได้มากน้อยแค่ไหนรวมไปถึงส่งผลต่อหุ้นยังไงบ้างด้วยค่ะ
ครับภาพรวมก็ถือว่าเป็นมาตรการที่น่าสนใจครับในช่วงของตัวไตรมาสสี่นะครับเพราะว่าโดยรวมในภาพของการ forecast ในปัจจุบันเนี่ยมองว่า quarter สามเนี่ยน่าฟื้นตัวได้ค่อนข้างดีเพียงแต่ว่าจังหวะของ quarter สี่อาจจะมีโมเมนตัมของการแผ่วลงนะครับแต่ถ้าเกิดได้มาตรการ Quick Big Win เข้ามาช่วยหนุนเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยโมเมนตัมของตัวการขยายตัวเนี่ยน่าจะไม่ต่ำกว่า ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอันนี้คือฝั่งตัวภาครัฐที่คาดการไว้ในช่วงของ quarter สี่แล้วก็อาจจะแก้เรื่องของตัวตัวหนี้ภาคครัวเรือนเนี่ยที่ค่อนข้างสูงเนี่ยอาจจะลดลงต่ำกว่าระดับสักประมาณ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับโดยรวมถึงที่ว่าก็น่าเป็นมาตรการที่ค่อนข้างดีเพราะดูจากไส้ในเนี่ยจะมีมาตรการส่งเสริมในฝั่งตัวการบริโภคการท่องเที่ยวการลดหนี้ของประชาชนนะครับเพิ่มสภาพคล่องในฝั่งตัว
ค่ะ
เอส เอ็ม อี แล้วก็เรื่องของการลงทุนอนาคตใหม่ๆเช่นฝั่งตัวพลังงานสะอาดหรือว่าการส่งเสริมของตัว บี โอ ไอ โดยรวมก็ถือว่าน่าจะเป็นจุดหนึ่งในการทำให้ quarter สี่ที่ความคาดหวังน้อยเนี่ยกลับมามีความคาดหวังมากขึ้นครับ
ค่ะ เราดูในกลุ่มที่เรียกว่าน่าจะได้ผลโดยตรงนะคะ พวกค้าปลีกหรือว่าอะไรตัวไหนที่ดูแล้วมีมีโอกาสที่จะตอบรับกับนโยบายต่างๆเหล่านี้มากที่สุดคะ
ครับถ้าเกิดเราดูในเชิงของตัว sector เนี่ยก็คงเป็นพวก domestic นะครับค้าปลีก finance ท่องเที่ยวถ้าเกิดฝั่งตัวค้าปลีกเนี่ยวางไว้ที่ตัวของ ซี พี Extra นะครับเพราะว่ามาตรการที่จะไล่เรียงออกมาเนี่ยในช่วงของสักประมาณ week สอง week หน้าเนี่ยคือเรื่องของตัวคนละครึ่งนะครับซึ่งฝั่งตัว ค้าปลีกอย่าง ซี พี Extra หรือว่า Makro เนี่ยก็น่าเป็นจุดหนึ่งที่ลิงก์กับตัวรากหญ้าค่อนข้างเยอะนะครับร้านโชห่วยต่างๆที่เป็นภาพของการซื้อแล้วก็ไปจำหน่ายต่อเนี่ยภาพรวมแบบนี้ก็ได้ได้ประโยชน์ช็อตแรกนะครับขณะที่ Finance เนี่ยผมว่าการปรับเรื่องของตัว เรื่องของปัญหาต่างๆเรื่องภาวะหนี้ต่างๆเนี่ยน่าทำให้เรื่องของคุณภาพสินทรัพย์ของตัว Finance เนี่ยกลับมาดีขึ้นจริงๆได้หมดเลยแต่ตัวที่เรายังคงชอบอยู่เนี่ยคือตัวฝั่งตัวสวัสดิ์ซึ่ง valuation เนี่ยยังอยู่ในโซนที่ถูกกว่าเพื่อนๆนะครับแล้วก็ท้ายสุดเรื่องของตัวการท่องเที่ยวเนี่ยวางไว้ที่พี่ใหญ่คือ
ค่ะ
เอ โอ ที นะครับสัญญาณของตัวทั้งการปรับ passenger service charge รวมถึงฝั่งของตัว Golden Week แล้วก็ถ้าเกิดได้มาตรการในด้านของตัวการท่องเที่ยวเมืองรองต่างๆที่ใส่เข้ามาเนี่ยก็น่าจะเป็นภาพของการบูสต์ได้ครับ
ค่ะมองภาพรวมแนวโน้มตลอดทั้งเดือนตุลาคมนี้ยังไงบ้างคะ
จริงๆเทรนด์ตุลาเนี่ยผมว่าเป็นเทรนด์ของการฟื้นความเชื่อมั่นนะครับมาตรการในประเทศคือกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับการประชุมธนาคารกลางต่างๆเนี่ยมีทั้งกนง.ต้นสัปดาห์แล้วก็ ปลายต้นเดือนแล้วก็ปลายเดือนเนี่ยจะมีฟังเฟด บี โอ เจ แล้วก็ อี ซี บี ไฮไลท์สำคัญคือเฟดรอบนี้ยังคงคาดหวังในการ cut rate ก็ได้เป็นตัว boost ในเชิงของตัว sentiment การลงทุนเนี่ยดีต่อเนื่องนะครับส่วนความเสี่ยงเนี่ยให้ดูความผันผวนของตัวค่าเงินนิดนึงถ้าเกิดบาทยังคงอ่อนค่าแบบนี้เนี่ยสัญญาณของการยืนของตัว SET Index อาจจะน้อยหน่อยเพียงแต่ว่าเชื่อว่าดึงขึ้นไปในโซนประมาณสามสิบสองกว่าๆเนี่ยน่าจะเริ่มนิ่งมากขึ้นนะครับแล้วก็ ให้จับตาเรื่องของการประกาศผลประกอบการ quarter สามด้วยจะไล่เรียงตั้งแต่กลางเดือนนี้เป็นต้นไปนะครับส่วนความผันผวนของตัว commodity เนี่ยน้ำมันระยะสั้นอาจจะมีความกังวลเรื่องของ โอเปก ที่ปรับเพิ่มกำลังผลิตในช่วงระยะสั้นขึ้นมานะครับโดย overall ผมว่าเซ็ตยังคงแกว่งในกรอบประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ จนถึง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ นะครับมีลุ้นในการที่จะ sideway to sideway up อยู่นะครับในช่วงของตัวเดือนนี้ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ทิ้งท้ายกับประเด็นวันนี้นะคะ ช่วงเที่ยงๆที่จับตากันก็ว่าเมชัตดาวฝั่งสหรัฐเนี่ยจะมีผลยังไงกับเราบ้างไหมคะ
อ่า ครับส่วนส่วนตัวคิดว่าจริงๆ government shutdown เนี่ยวิ่งอ่าเป็นวนเวียนเข้ามาเรื่อยๆนะครับในเรื่องของตัวเทรนด์การเมืองของตัวอเมริกาเนี่ยท้ายสุดผมเชื่อว่าจะผ่านพ้นไปได้เนาะอ่าถ้าเกิดมีจังหวะของการ impact ก็ impact แค่ระยะสั้นนะครับทุกๆครั้งเนี่ยก็ก็ผ่านพ้นไปได้เนี่ยคีย์นี้ไม่น่าจะเป็นปัจจัยใหญ่สำหรับตัวการลงทุนครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ คุณวิจิตรค่ะ
ครับได้ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีมุมมองหุ้นบางตัวที่แนะนำกัน ซี พี Extra Macro สวัสดิ์แล้วก็ เอ โอ ที ด้วยนะคะ
เมื่อวานนี้มีหุ้นน้องใหม่เทรดนะคะ ตลาดหลักทรัพย์ค่ะ ต้อนรับบมจ.เงินเทอร์โบ ผู้ให้บริการสินเชื่อจำนำทะเบียนรถ และสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์ภายใต้การกำกับดูแลของแบงก์ชาตินะคะ รวมไปถึงสินเชื่อโฉนดที่ดิน และธุรกิจนายหน้าประกันชีวิต และประกันวินาศภัยค่ะ ที่เริ่มซื้อขายไปเมื่อวานนี้นะคะ เปิดเทรด หนึ่งบาทแปดสิบเก้า สตางค์ค่ะ ราคา ไอ พี โอ นะคะที่ หนึ่งบาทแปดสิบเก้า สตางค์เปิดเทรด สองบาทสามสิบสี่ สตางค์เพิ่มขึ้น ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะจากราคา ไอ พี โอ ที่ หนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์โดยนักวิเคราะห์คาดการณ์ว่ากำไรสุทธิปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเติบโตอย่างก้าวกระโดด บล.ทรินิตี้ก็ประเมินนะคะว่าจะอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบหก ล้านบาทค่ะด้านบล.เอเชียพลัสคาดว่าจะอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท ซึ่งเทอร์โบเองนะคะจะได้รับประโยชน์โดยตรงจากแนวโน้มดอกเบี้ยขาลงที่จะช่วยลดต้นทุนทางการเงินได้เร็วกว่าคู่แข่งในกลุ่ม เนื่องจากบริษัทใช้เงินกู้ยืมจากธนาคารเป็นหลักค่ะ
พักกันครู่เดียวค่ะ ช่วงหน้าค่ะ เราจะมาแนะนำกันว่าการเทรด Options แบบมือโปรง่ายๆ มีตัวช่วยหรือว่ามีวิธียังไงบ้างนะคะ ช่วงหน้าติดตามค่ะ ช่วง TFEX Station หาโอกาสทำกำไรทั้งขาขึ้นและขาลงด้วย TFEX TFEX Station วันนี้นะคะ ตลาดหลักทรัพย์อยากจะชวนนักลงทุนค่ะใน TFEX ให้มารู้จักกับกลยุทธ์หนึ่งนะคะ ที่เรียกว่า Tick Size ค่ะ แล้วก็ Bid-Ask Spread นะคะ เพื่อให้การเทรด Options เพิ่มโอกาสทำกำไรทุกสถานการณ์ แล้วทำได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยค่ะ การเทรด Options ก็คือสัญญาที่ผู้ซื้อได้รับสิทธิ์ซื้อหรือว่าสิทธิ์ขายนะคะ สินทรัพย์อ้างอิงตามราคาจำนวนแล้วก็ระยะเวลาที่ระบุไว้จากผู้ขาย
เจาะลึกความน่าสนใจที่คนส่วนใหญ่ชอบ
โดยผู้ซื้อเนี่ยจะต้องจ่ายค่าพรีเมียม แล้วก็สามารถเลือกใช้สิทธิ์หรือไม่ก็ได้ ส่วนในฝั่งผู้ขายนะคะ มีหน้าที่ต้องปฏิบัติตามสัญญา ถ้าผู้ซื้อขอใช้สิทธิ์ โดยผู้ที่ซื้อ Options เนี่ยก็ต้องการซื้อของดีราคาถูกเป็นธรรมดาใช่ไหมคะแต่ว่าผู้ลงทุนมือใหม่เนี่ยอาจจะสงสัยว่าจะมีการตั้งราคา
ค่ะ
Options กันยังไง แล้วสินค้าที่เราซื้อมาเนี่ยจะขายได้ไหม ดังนั้นค่ะ อยากให้มาทำความเข้าใจในหลักการเบื้องต้นกันก่อนเกี่ยวกับ Tick Size หรือราคาเปลี่ยนแปลงขั้นต่ำ และ Bid Ask Spread นะคะ หรือว่าช่วงห่างราคา เพื่อให้เราส่งคำสั่งได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ทีนี้ก่อนอื่นต้องเข้าใจกันว่า Tick Size คืออะไร ให้เราลองนึกภาพนะคะว่าการที่เราซื้อสินค้าสักชิ้นในตลาดเนี่ยสมมติไปตามตลาดนัด เราก็ต้องเจรจาต่อรองใช่ไหมคะ ผู้ซื้อก็ขอต่อราคาลง
ค่ะ
ในตลาดการเงินก็เหมือนกันค่ะ ราคาต่อรองของสินค้าแต่ละชนิดจะมีการขยับขึ้นลงทีละขั้นเหมือนกับค่อยๆขึ้นบันไดอะค่ะ ขยับทีละขั้นคือ Tick Size อันนี้เป็นหน่วยย่อยที่สุดที่ราคาจะเปลี่ยนแปลงได้ เช่น ห้าจุดสาม ห้าจุดสี่ ห้าจุดห้า แบบนี้นะคะ ส่วน Bid Ask Spread ก็คือส่วนต่างระหว่างราคาเสนอซื้อราคา Bid กับราคาเสนอขายราคา Ask ค่ะ ถ้าเราเป็นผู้ขายก็ต้องตั้งราคาขายที่ฝั่ง Ask ส่วนถ้าเป็นผู้ซื้อก็จะตั้งราคาซื้อที่ฝั่ง Bid ทีนี้เปรียบเทียบนะคะกับสินค้าถ้าเกิดว่าเราขายกล้องถ่ายรูปกำหนดราคาไว้ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทก็เป็น Ask ใช่ไหมคะ อันนี้ราคาขาย แต่มีผู้เสนอซื้อเอ่อเสนอราคา หนึ่งหมื่น บาท หรือว่า Bid อันเนี้ยนะคะต่างกันและฝั่งซื้อกับฝั่งขาย ส่วนต่างของราคา สองพัน บาทตรงนี้ก็คือ Bid Ask Spread ค่ะ ยิ่งส่วนต่างนี้แคบลงเท่าไหร่ การซื้อขายก็ยิ่งง่ายและเร็วขึ้นเท่านั้นเหมือนต่อรองกันได้นะคะ
ค่ะ
ส่วนเทคนิคการซื้อขาย Options ด้วยกลยุทธ์ Tick Size และ Bid Ask Spread ใน Set ห้าสิบ Options มีการกำหนด Tick Size ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง จุดนะคะ คือ Tick Size หนึ่งเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง จุด โดยสินค้าส่วนใหญ่มี Bid Ask Spread อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสาม จุดเท่านั้น โดยสินค้าในที่มีคนสนใจน้อย หรือว่าสินค้าที่มีราคาแพงมาก ก็อาจจะมี Bid Ask Spread ที่มากกว่า ศูนย์จุดสาม ได้ค่ะ ศูนย์จุดสาม จุดนี่แบบนี้นะคะ ก็แปลว่าโดยทั่วไปแล้ว Options มีสภาพคล่องสูงจะซื้อขายได้ง่าย แต่ว่าถ้าเราต้องการซื้อขายได้เร็ว ก็ต้องเลือก Options ที่มี Bid Ask Spread แคบๆ และถ้ามีปริมาณซื้อขายเยอะๆด้วยเนี่ยก็ยิ่งดีค่ะ พอเรารู้แบบนี้แล้วเนี่ยการซื้อขาย Options ก็ไม่ยากอีกต่อไปใช่ไหมคะ
ค่ะ
และคุณผู้ชมถ้าอยากทำความเข้าใจทำความรู้จักกับ Set ห้าสิบ Options ให้มากขึ้น ดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เว็บไซต์ ทีเฟกซ์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช ออปชั่นส์ มีข้อมูลดีๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นแบบมือเก่าแล้ว หรือว่ามือใหม่ หรือว่าผู้สนใจลงทุนก็เข้าไปศึกษาได้อีกมากมายเลยค่ะ
ต่อกันที่ประเด็นเรื่องทุนสำรองระหว่างประเทศนะคะ โดยคุณชยาวดีชัยอนันต์ค่ะ ผู้ช่วยผู้ว่าการสายองค์กรสัมพันธ์ และโฆษกธนาคารแห่งประเทศไทย บอกว่ากรณีที่ประธานบอร์ดสภาพัฒน์ออกมาระบุว่าทุนสำรองระหว่างประเทศของไทย นับว่าสูงเกินไปวงเงินถึง เก้า ล้านล้านบาท จึงควรนำเงินบางส่วน สาม ล้านล้านบาท ออกมาหาผลตอบแทนเพิ่มเติม ด้วยการตั้งกองทุนความมั่งคั่งของประเทศ เช่นสิงคโปร์ค่ะ ที่ได้ตั้งกองทุน จี ไอ ซี เรื่องดังกล่าวนะคะ ได้มีข้อเสนอมาแล้วหลายครั้ง จึงตอบเหมือนเดิมว่า แบงก์ชาติไม่ได้คัดค้านการตั้งกองทุนความมั่งคั่งเพื่อหาผลตอบแทนเพิ่มเติม แต่ต้องศึกษาให้รอบคอบ และขึ้นอยู่กับความพร้อมของแต่ละประเทศค่ะ ต้องวางระบบควบคุมดูแลอย่างโปร่งใส ส่วนกรณีแนวโน้มราคาทองคำที่ปรับเพิ่มสูงอย่างต่อเนื่อง ทำให้ราคาขยับสูงถึง หกหมื่น บาทนั้น ก็ได้มีการเตรียมเชิญสมาคมค้าทองคำมาหารือเพิ่มเติมอีกครั้งในสัปดาห์นี้นะคะ และต้องดูว่าผู้ประกอบการร้านทองจะมีข้อเสนอให้ช่วยดูแลราคาทองคำเพิ่มเติมอย่างไรบ้าง หลังมีผลกระทบต่อเงินบาทแข็งค่า โดยแบงก์ชาติย้ำนะคะว่าให้ซื้อขายทองกับต่างประเทศในสกุลดอลลาร์สหรัฐขณะนี้มีหลายปัจจัยในต่างประเทศ ผลักดันให้ราคาทองคำปรับเพิ่มสูงขึ้นค่ะ ยอมรับว่า Net Error and Omission หรือว่า เอ็น อี โอ ช่วงไตรมาส สาม สูงขึ้นเป็น สามจุดสาม พันล้านดอลลาร์สหรัฐ เพิ่มจากไตรมาสหนึ่งที่มีจำนวน สองจุดสี่ พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ยอมรับว่ายอดสุทธิของ Net Error and Omission ทั้งหมดไม่ใช่เงินสีเทาค่ะส่วนกรณีที่รัฐบาลนะคะ เตรียมออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจคนละครึ่ง และดูแลผู้ถือบัตรสวัสดิการที่จะใช้งบรวมกัน หกจุดหก หมื่นล้านบาทนั้น มองว่าวงเงินดังกล่าวมีสัดส่วน ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะของ จี ดี พี แต่มองว่าคงจะกระตุ้น จี ดี พี ได้ไม่ถึง ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ อาจได้เพียงแค่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากเป็นเงินสำหรับการใช้จ่ายหมุนเวียนไม่ได้เกิดการลงทุนเกิดการจ้างงาน แต่จะสร้างความเชื่อมั่นต่อเศรษฐกิจโดยรวมการค้าขายดีขึ้นในช่วงไตรมาสสุดท้ายนี้ค่ะ
ค่ะ และนี่คือทั้งหมดของนาทีลงทุนนะคะ พรุ่งนี้พบกันใหม่เราสองคนพร้อมทีมงานสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ